เวียงกุมกาม นครโบราณใต้พิภพ เมืองที่ถูกกลบฝังด้วยตะกอนจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ในอดีต วันเวลาผ่านไป กลืนหายเรื่องราวจากครั้งโบราณ บ้านเมืองถูกสร้างขึ้นใหม่ บนแผ่นดินนครอันเป็นตำนาน ใครจะเชื่อว่าเมื่อวันเวลาแห่งการค้นพบมาถึง อาณาจักรใต้ปฐพีผืนนี้ ก็ถูกเผยถึงความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ที่ได้จมอยู่ใต้พิภพมานานแสนนาน เวียงกุมกาม นครต้นแบบแห่งนครเชียงใหม่และอาณาจักรล้านนา เวียงกุมกามสร้างขึ้นโดยพญาเม็งราย อายุยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี เวียงกุมกามถูกทิ้งไว้รกร้าง ภายใต้ซากปรักหักพัง ในบริเวณชุมชนและหมู่บ้าน ห่างจากถนนมหิดลราว สอง กิโลเมตร หรือประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร จากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ ตามตำนานเล่าขานของล้านนา พญาเม็งรายทรงสร้างเวียงกุมกามเพื่อเป็นศูนย์กลางของล้านนา ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เวียงกุมกามมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมือง ก่อนที่พญาเม็งรายจะทรงสร้างนครเชียงใหม่ เวียงกุมกามยังคงมีความสำคัญและเป็นเมืองหน้าด่าน ต่อมาอีกหลายร้อยปี จนกระทั่งยุคเสื่อมของล้านนา พม่าเข้ายึดครอง เวียงกุมกามถูกน้ำท่วมใหญ่จนถูกทิ้งให้เป็นเมืองร้างในเวลาต่อมา และเงียบหายไปจากความทรงจำ จากหลักฐานการขุดค้นโดยกรมศิลปากร ในอดีต เวียงกุมกามเป็นศูนย์กลางการค้าขายของชาวเมือง และพ่อค้าจากต่างเมือง มีความเจริญทางเศรษฐกิจ โดยพบว่าในศิลาจารึกได้ระบุไว้ว่ามีเรือมาค้าขายเป็นจำนวนมาก และมีเรือล่ม สองถึงสาม วันเป็นประจำ จนพญาเม็งรายเห็นสมควรให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำปิง เพื่อให้การไปมาและค้าขายทำได้อย่างสะดวกความเจริญรุ่งเรือง ทางศิลปะได้รับอิทธิพลจากศิลปะมอญและพม่า ดังจะเห็นได้จากร่องรอยและรูปแบบของเจดีย์ลายปูนปั้น และพระพุทธรูปมีรูปแบบผสมผสานระหว่างล้านนาและพม่า ในปัจจุบัน เวียงกุมกามได้แปรเปลี่ยนสภาพสู่โบราณสถานที่ทรงคุณค่า จากการขุดค้นพบโบราณสถานมากกว่า ยี่สิบ แห่ง และยังมีโบราณสถานอีกหลายแห่งที่อยู่ระหว่างทำการขุดค้นและบูรณะเพิ่มเติม วัดเจดีย์เหลี่ยม หรือเจดีย์กู่คำนับ เป็นโบราณสถานที่ยังทรงความงดงาม แม้จะตั้งตระหง่านมายาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี และเป็นโบราณสถานแห่งแรกที่ควรค่าแก่การแวะชมและสักการะเป็นที่แรก จากนั้นท่านสามารถเข้าชมโบราณสถานต่างๆโดยรอบอีกกว่า ยี่สิบ แห่ง ซึ่งสามารถขับรถเข้าชมได้โดยรอบ แต่แนะนำให้แวะชมโดยการปั่นจักรยาน ซึ่งจะให้อรรถรสในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเป็นการร่วมรักสิ่งแวดล้อม บริเวณเวียงกุมกาม วัดช้างค้ำและวัดการโถม นับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วัดช้างค้ำและวัดการโถม ตั้งอยู่ตอนกลางของเวียงกุมกาม วัดการโถมสร้างโดยช่างการโถม ตามประสงค์ของพญาเม็งราย เพื่อสักการะพระมหากัสสปะเถระ วัดช้างค้ำยังเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชุมชนโดยรอบของเวียงกุมกาม นอกจากวัดเจดีย์เหลี่ยมและวัดช้างค้ำแล้ว โบราณสถานอื่นๆ โดยรอบประกอบด้วย วัดพระยาเม็งราย วัดพระเจ้าองค์ดำ วัดธาตุขาว วัดอีก้าง วัดธาตุปู่เปี้ย กู่ป้าต้อม กู่ริดไม้ กู่มะเกลือ วัดกู่ไม้สง กู่ต้นโพ วัดหัวหนอง กู่ไอ้หลาน และโบราณสถานแห่งอื่นๆที่อยู่ระหว่างการขุดค้นและบูรณะ ท่านสามารถชมแผนที่ตั้งของโบราณสถานต่างๆได้ในหน้าแผนที่ค่ะ